อีนี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันด่วนไทยโดนแล้วเสียโรนตัวท็อปหลัก27ล้านเหรียญสหรัฐหรือ800ล้านบาทถูกยิงตกที่ลอยเปตพระเอกมาแล้วที่50ออกโรงถล่มกัมพูชาอย่างแม่นยำทำเอาโอกลเด้นอีเกิลไกด์ของเกาหลีใต้ต้องตะลึงด่วนช่วยกันคนุละมือแนวหน้าจังหวัดตราดต้องการยางรถยนต์เก่าจำนวนมาก บริจาคได้ที่สมาคมกู้ภัยสว่างบุญสไนเปอร์ไทยโชว์ผลงานแล้วสอยทหารเขมรล่วงคาฐานเนิน350ไทยใกล้ที่จะยึดได้แล้วผลปืนคอไม่น้อยหน้าถลมเขมรเป็นปุ๋ยคาบังเกอร์ รายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับชมกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับท่านจาะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปล่าสุดมีรายงานเข้ามาครับท่านผู้ชมครับด่วนครับคืนนี้เราเสียโดนตรวจการไป1ลำนะฮะต้องบอกว่าเป็นโดนตัวท็อปด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้ขมิญเนี่ยแชร์กันว่อนเน็ตท่านผู้ชมซึ่งย้ําอีกทีนะครับต้องรอการตรวจสอบจากทางฝั่งของกองทัพก่อนนะครับแต่ล่าสุด<ม>ในเพจของอัมมี่บริทเทอรี่ฟอร์เนี่ยออกมาบอกกล่าวว่าเป็นโรเมนิกเนเตอร์เอ็กพีหลังจากท เขมรเองนะครับปล่อยคลิปและภาพนะครับอ้างว่าสอยรนตรวจการโดมินเนเตอร์เอ็กพีของเราท่านผู้ชมครับซึงถูกยิงตกที่ปอยเปตตรงนี้นะครับน่าจะโดนระบบการป้องกันทางอากาศยานแบบประทับบ่าท่านผู้ชมครับเพราะก่อนหน้านั้นเองเนี่ยเห็นเอามาโชว์แล้วรอบหนึ่งครับสำหรับทางฝั่งของเขมรนะครับระบบการป้องกันอากาศยานแบบประทับบ่าคิวเดอของจีนเนี่ยท่านผู้ชมก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเล็งใส่เอฟของเราไปรอบหนึ่งแล้วนะครับครั้งนี้ มันเล็งใส่โรนนะฮะก็ต้องบอกว่าตกเรียบร้อยนะครับที่ปล่อยเปรตใช้คําว่าเสียหายหนักครับเพราะว่าราคาโหดมากลํำนี้ตามรายงานนะครับว่าประเทศไทยเราซื้อในวงเงินประมาณ21ล้านเหนรียญสหรัฐท่านผู้ชมครับถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราว800ล้านบาทแต่ถึงอย่างไรก็ต้องรอการยืนยันกันอีกทีนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่เสียหายหนักเลยนะทีนี้เองเนี่ยประมาณไม่ได้แล้วนะครับสําหรับอาวุธที่เขมรมีในณปัจจุบันนี้ต้องใช้คํานี้แล้วนะครับ นะฮะอาวุธทันสมัยจากจีนเข้ามาเยอะแล้วก็เห็นผลแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงสหรับเรื่องนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับสำหรับอาวุธจีนอย่างคิวเรมันยูสามเนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นอาวุธประทับบ่าเป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศนะครับปกติแล้วจีนจะไม่ได้ขายให้ใครง่ายๆตัวเนี้ยท่านผู้ชมนะฮะเพราะว่าราคามันค่อนข้างดีขึ้นอยู่กับการดีวและการต่อรองนะครับเพราะว่ามันไม่มีราคาระบุไว้แต่ที่เขาเนี่ยนะครับ พูดกันเนี่ยเขาบอกว่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อระบบนะเดี๋ยวรอดูทางฝั่งของกองทัพออกมาถแถลงนะครับท่านผู้ชมครับถ้ามันเป็นเรื่องจริง800ล้านหายวับไปกับตาแล้วเรียบร้อย1นึ่ลำมาถึงตรงนี้หลายคนลุ้นแล้วนะครับว,ว่า F5 จะลอไหมนะฮะท่านผู้ชมล่าสุดนี้พระเอกมาแล้วครับ t 50ของกองทัพไทยขึ้นโจมตีทางอากาศสู่เป้าหมายเขมรเรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกว่าแม่นยำจะกจับวาง t 50 golden eagle หรือว่า fa 50ท่านผู้ชมครับเป็นเครื่องบินสัญชาติเกาหลีใต้นะครับแม่ก็ต้องบอกว่าของดีเกาหลีใต้มีเพียบท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นระเบิดนําวิถีที่เราใช้อยู่ gbu เนี่ยท่านผู้ชมก็ของเกาหลีนะ ก็ต้องบอกว่าเครื่องบิน t 50นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยครับเป็นเครื่องบินฝึกไอพ่นชั้นสูงนะครับท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหเอาลงสนามจริงแล้วท่านผู้ชมสําหรับกองทัพไทยนะครับก็ต้องบอกว่าทําเอาโกลเดล้นอีกเกิลไกด์ของเกาหลีตใต้นี่ถึงกับตะลึงเลยครับกับความแม่นยําของนักบินไทยสําหรับการขึ้นทดสอบเป้านะครับที่ขเขมรท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเครื่องบิน t 50หรือว่า FA 50เนี่ยนะครับบินครั้งแรกเมื่อปี2002นะครับ เข้าประจำการในช่วงทศวรรษที่ปี2000นะฮะเพื่อยกระดับหลักสูตรการบินรบนะครับของเกาหลีใต้ท่านผู้ชมครับแล้วก็พัฒนารุ่นนะติดอาวุธก็คือ TA-50 สำหรับการฝึกยุทธวิธีการโจมตีเบานะครับก่อนที่จะขยายผลมาสู่ FA-50 ณนะปัจจุบันที่สามารถรองรับอาวุธอย่าง AIM-9 AIGM 65แล้วก็ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ BGU 12นะฮะก็จะบอกว่าปัจจุบันนี้ติดเดดา้าและอาวุธเนี่ยสมรรถะสูงได้ซึ่งขเมนก็ได้รีวิวไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เอาใจเกาหลีบ้างนะครับหลังจากที่หลังๆมานี่เอาใจสหรัฐเยอะนะฮะ F 1 6ของเรานี่ขึ้นบ่อย นะครับซึ่งการประทะก,กันละรอบแรกนี่เป็นของก oh ิเพนโอ้โ oh. หต้องบอกว่ารีวิวกันให้ครบแล้วครับอย่างที่ผมบอกหลายคนลุ้นอยู่ว่าคุณปู่ F5 าจะได้บินขึ้นหรือเปล่าเนี่ยแต่งานนี้ขอให้โอป้าได้โชว์ผลงานก่อนท่านผู้ชมครับนะฮะโอป้าก็ทํางานได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกับฐานอย่างปลอดภัยหลังจากที่ไปทดสอบเป้าที่เขมรท่านผู้ชมเรื่องราวต่อมาท่านผู้ชมครับช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับล่าสุดนี้เองเนี่ยนะฮะทางฝั่งของจังหวัดตราดครับ ได้มีการขอความช่วยเหลือเข้ามานะครับในเรื่องของการขอ,อยางรถยนต์จำนวนมากท่านผู้ชมครับไปบริจาคได้ที่สมาคมนะครับกู้ภัยสว่างบุญณะหน้าโรงพยาบาลกรุงเทพตัดนะฮะท่านผู้ชมครับไปบริจาคก,กันได้เลยพี่น้องชาวไทยใครที่มียางรถยนต์เยอะๆนะครับขนลงไปตลาดด่วนตอนนี้ส่วนสถานการณ์ตามแนวชายแดนครับก็ยังคงมีการประทะกันอยู่ท่านผู้ชมครับ นะฮะล่าสุดนี้ได้ข่าวว่าสไนเปอร์สอยฐานกัมพูชาได้อีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นปุ๋ยคาฐานไปแล้วครับตอนนี้ยังไม่มีใครอ,ออกจากฐานด้วยเออนะฮะเห็นมันไม่เอาไปอยู่แล้วะฮะมันก็ปล่อยทิ้งไว้ในฐานตรงนั้นแหละนะฮะและสำคัญเองนะครับที่เนิน350ท่านผู้ชมครับทางฝั่งของกองทัพของเราก็ได้มีการยิงปืนคอนะครับทะลุบังเกอร์นะครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งฐานนะครับนี่ บังเกอร์มึงหนามากจริงใช่ไหมนะฮะปืนคอของทหารไทยของเราครับเจาะบังเกอร์ของทางฝั่งขมรได้ไปอีกหนึ่งฐานท่านผู้ชมครับงานนี้ก็เป็นปุ๋ยคาฐาไปอีกเหมือนกันเนินสามห้นเนี่ยล่าสุดนี้นะครับบอกว่าใกล้จะจบแล้วว่าอย่างนั้นนะครับก็หนูว่าถือว่าเป็นข่าวดีถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนะฮะก็ต้องให้กําลังใจกันต่อเพราะว่าทหารแนวหน้าเนี่ยกาลังรบกันอย่างดุเดือดนะครับเพื่อที่จะรักษาอธิปไตย ให้กับเรานะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งตอนนี้มันทําให้เขมรดิ้นพันกันไปทั้งประเทศแล้วล่าสุดเนี่ยนะครับทางฝั่งของฮุนมานีปปุกรดดมกันอีกแล้วในเรื่องของชาติิยมนัดกันออกมานะครับส่องแสงสว่างด้วยแฝดมือถืออีกแล้วท่านผู้ชมครับช่วงนี้มันนัดการทําไปทั่วโลกนะคือมันนัดกันหลายประเทศเลยนะครับแล้วก็ทําในวันเดียวกันด้วยนะครับล่าสุดนี้นะครับอยู่ที่พนมเปญ ท่านผู้ชมครับนำทัพมาดดยหุ่นมาณีนะครับปลูกกระแสชาตินิยมและให้ทั่วโลกรีบมาแทรกแซงนะครับให้ไทยเนี่ยรีบหยุดยิงนะผู้ชมครับไม่มีทางนะฮะถ้ามึงไม่ย่อยยับนี่ไม่มีทางหยุดยิงอย่างแน่นอนนะฮะโดยเฉพาะเสียไปแล้ว800ล้านเนี่ยไม่น่าจะหยุดยิงง่ายๆแล้วแหละดูทรงนะฮะมีแต่จะประเคนระเบิดประเคนไข่ให้แหละสาหรับทางฝั่งของเขเมรเนี่ยโดยเฉพาะทางฝั่งของปอยเปตนะครับมันต้องมีตึกไหนสักตึกต้องถลม่ม นะฮะเอาให้ราบสําหรับทางฝั่งของปอยเปตนะซึ่งล่าสุดนี้ก็ยังเป็นข่าวอย่างที่ทุกท่านทราบมันกลัวจนเอาธงจีนไปปักแล้วนะครับสำหรับปอยเปตเนี่ยยังไม่จบอย่างแน่นอนท่านผู้ชมรนะครับนะฮะล่าสุดเนี่ยในเรื่องของการประทะเนี่ยน่าจะยืดเยื้อนะครับก็หวังว่ามันจะจบก่อนปีใหม่นะครับแต่ที่สําคัญเองเนี่ยทางฝั่งของผอทบ,อบอลงพื้นที่แล้ววันนี้ทางฝั่งของสากแก้วน่าจะมีความเคลื่อนไหวอย,อยู่พอสมควร เกี่ยวกับมาตรการนะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงรุกแล้วก็เชิงรับก็ตามข่าวกันต่อนะครับเพราะว่าทางฝั่งของกองทัพเขาไม่เปิดเผยนะครับภา,ารกิจอะไรก็ตามที่เป็นของทหารไทยนะครับแต่สามารถเปิดเผยของข่มนได้ท่านผู้ชมครับอ่ะให้กําลังใจแนวหน้ากันต่อไปนะครับ <S <S นะฮะอันนี้ก็คือข่าวที่นํามาบอกกล่าวกันล่าสุดนี้ <S <S ท่านผู้ชมครับอีพีนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันเพียงเท่านี้นะครับตามข่าวกันต่อนะว่าเรื่องโรนเนี่ยเรื่องใหญ่ นะครับด้วยตกที่ปลอยเปรตด,ด้วยจับตาที่ปลอยเปรตด,ดีๆงานนี้มีถล่มแน่นอนท่านผู้ชมครับนะฮะตามข่าวกันต่อไปอีพีนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ